นกหัวขวาน นกนักเจาะภาษาสวีเดนเรียกฮักสเปต นกทันกุกเซ นกน้อยเมืองหนาวนะคะ อยู่ที่นี่ทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาว เขาก็จะนอนที่นี่นะคะ บ้านเขานะคะ อาหารเขาก็จะกินเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะคะ เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสง แล้วก็ ข้าวโอ๊ตทั่วๆไปนะคะ ส่วน นกหัวขวานนี่เขาชอบ หนัง หมูนะคะ แล้วก็อาหาร ทั่วๆไปเขาก็กินนะคะ เขาไม่รังเกียจนะ นกหัวขวานก็จะอยู่ที่นี่ทั้ง หน้าร้อนและหน้าหนาวนะคะ ไม่หนีไปไหน ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะ เจาะเจาะเจาะ ที่เห็นมาบ่อยๆก็จะสองตัวนะคะ แต่มีทั้งหมดก็ประมาณสี่ถึงหกตัวนะคะ ลมแรงมากๆ วันนี้อากาศก็อยู่ที่ บวก สิบองศา อันนี้บลูเมส ค่ะ นกน้อย บ้านเขาก็จะอยู่ถัดไปนู่นนะคะ อันนี้ก็คือเมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็ผสม รวมๆกับข้าวโอ๊ตนะคะ โบรเมส อายุยืนนะ นกหัวขวานก็อายุยืนนะคะ อายุพอๆกันค่ะ ฝากกดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ